คนนี่เย็นตาโฟเมื่อกี้แอบชิมมันไม่ต้องปรุงอร่อยมากโกหมิงนะฮะอยู่ตรงข้ามกับมหาสมุทรคาเฟ่เลยบ้านคุณชวนมาหาไม่ยากเลยหอนาฬิกาเดินมาได้เลย อร่อยจริงๆอันนี้ก็คือเป็นเกี๊ยวเกี๊ยวเนาะเกี๊ยวทอดเนาะแล้วก็น้ำซุปเราชอบแบบขลุกขลิกแต่อันเนี้ยถ้ามีแบบเนี้ยจะเป็นแบบบะหมี่แห้งนะฮะทุกคน แบบบะหมี่แห้งนะฮะทุกคนหน้าตาจะเป็นแบบนี้เนี่ยถ้าเกิดเราถ่ายไปด้านนอกจะเป็นมหาสมุทรคาเฟ่นะฮะลูกค้าก็มาเรื่อยๆนะจ๊ะ ทุกคนหอมกรุ่น อืม มื้อค่ำหลังหกโมงเย็นอยากกินเยอะจ้ะทุกคน อืม สุดยอด นี่ไม่ปรุงเลยนะ ไม่ปรุงไม่ปรุง อืม กินตรงนี้เสร็จใครจะไปเดินตลาดเซ็นเตอร์พอยต์ ก็ไม่ไกลแล้วนะฮะ ตลาดเซ็นเตอร์พอยต์จะ อยู่ ข้างๆศาลากลาง อืม อร่อยมากทุกคน นี่ขนาดไม่ปรุงนะ ตลาดเซ็นเตอร์พอยต์ก็ต้องไปณทับเที่ยงก็ไม่ไกลเนาะ นะครับ อืมอันนี้อร่อยเกี๊ยว ไม่อมน้ำมันด้วยทุกคน เคี้ยว อืมอร่อย อืมทุกคน เคี้ยวเข้าอย่างเงี้ยอร่อยมาก อืมสุดยอด นี่ไม่ได้ปรุงนะ ยังไม่ได้ปรุงเลยนะทุกคนอร่อยมาก ที่จะมีน้ำบริการตัวเองได้เลยนะครับทุกคน นี่รูปอดีตผู้ว่า อดีตนายกชวนประธานรัฐสภาก็มาทุกคน นะฮะ เลือกเส้นได้เลยจ้า นี่จ้าออกจากร้านเดี๋ยวเราจะไปตลาดเซ็นเตอร์พอยต์นะทุกคนอร่อยมากนี่ไงเย็นตาโฟโกหมิงตรงนี้จ้าบรรยากาศร้านลูกค้าจะมาเรื่อยๆเลยจ้าอยู่ตรงข้ามมหาสมุทรคาเฟ่ก๋วยเตี๋ยวเรือก็มาอยู่ตรงข้ามกับโกหมิงจ้าอันนี้กุ๊กหมีข้าวต้มโต้รุ่งนะฮะบ้านคุณชวนอยู่ทางนี้กำลังเดินกลับไปนะครับทุกคนเมื่อกี้เราเดินมาทางนี้ถูกป่ะเรากำลังเดินกลับไปแล้วก็เป็นหอนาฬิกาหลังจากถึงบ้านคุณชวนนะแล้วก็เราจะเลี้ยวขวาตรงหอนาฬิกาไปตลาดเซ็นเตอร์พอยต์แป๊บหนึ่งโอ้ยอร่อยมากทุกคนโกหมิงเย็นตาโฟนะจ๊ะดังนะเราถามจากตรงนู้นว่าโกหมิงอยู่ตรงไหนคนรู้จักหมดเลยนะฮะ อยู่หน้า เอ่อเยื้องๆกับตลาดโต้รุ่งข้าวต้มโต้รุ่งกุ๊กหมีจ้ะนะฮะแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นแหล่งชุมชนที่รถเยอะมากเดินเดินริมๆหน่อยนะฮะอร่อยจ้ะอร่อยจ้าเดี๋ยวไปตลาดเซ็นเตอร์พอยต์ก่อนทุกคนเดินนะเดี๋ยวเดิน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 ตัดกล้องก่อนเดี๋ยวค่อยมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะจ๊ะ